วันนี้กิ่งจะพาคุณผู้ชมมาวาร์ปกับเมนูเด็ดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวมันไก่หรือว่าก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดสูตรเด็ดไม่เหมือนใคร
ข้าวของเราเนี่ยจะจะดีตรงว่าคุณสามารถเอาเก็บไว้ทานถึงสี่โมงเย็นได้
ค่ะ
โดยที่ข้าวจะไม่ขึ้นแบบคล้ายๆจะแฉะอะไรอย่างนี้
ค่ะ มาเป็นถ้วยใหญ่ ๆ แบบนี้ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่
สิบห้าบาทค่ะ
สิบห้า บาท
ค่ะ
อุ้ยราคา สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกับรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดวันนี้ค่ะกิ่งพาคุณผู้ชมมาอยู่กันแถวแถวบริเวณถนนสุขาอุปถัมภ์นะคะปากซอยสุขาอุปถัมภ์นี่เองค่ะ วันนี้กิ่งจะพาคุณผู้ชมมาวาร์ปกับเมนูเด็ดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวมันไก่หรือว่าก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดสูตรเด็ดไม่เหมือนใคร น้ำซุปเข้มข้นวันนี้ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวตามกิ่งไปวาร์ปข้างในเฮียจือข้าวมันไก่ค่ะ ตามมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ภายในร้านเฮียจือก๋วยเตี๋ยวเรือข้าวมันไก่และอยู่กับเจ้าของร้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหงแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ก็ชื่อหงนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของร้าน ร้านของเราเปิดมาก็หนึ่งปีนะคะ
ค่ะ ชื่อว่าร้าน
เฮียจือข้าวเฮียจือก๋วยเตี๋ยวเรือข้าวมันไก่ค่ะ
ค่ะทำไมถึงได้ชื่อว่าเฮียจือก๋วยเตี๋ยวเรือข้าวมันไก่คะคุณหง
ก็พอดีว่าคุณพ่ออะค่ะ เขาก็ได้สูตรมา
อืม
เสร็จแล้วเขาก็เลยบอกว่า เออ เราอะใช้ชื่อเจ้าของร้านเจ้าของไปเลยดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ เราก็เลยใช้ชื่อนี้มาตลอด ก็คิดว่ามันมันดีตรงว่าโอเคนะ
ค่ะ
มันก็ไม่ซ้ำใครด้วย แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเรา
ค่ะ ค่ะ เป็นเอกลักษณ์ชื่อเฮียจือก๋วยเตี๋ยวเรือข้าวมันไก่
มันไม่ไม่ซ้ำใครใช่ใช่
ไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอนนะคะ ที่อุบลราชธานีเปิดตรงนี้อยู่ในซอย
อ่าซอยบ่อนไก่ค่ะ
หรือว่าซอยสุขาอุปถัมภ์นั่นเองปากซอยเลย
สุขาอุปถัมภ์ค่ะ ใช่ค่ะ อยู่หลังปั๊มน้ำมันค่ะ
ค่ะ
เยื้องจากก๋วยเตี๋ยวเยื้องเยื้องจากส้มตำพิมาย
อืม
ขึ้นมาในซอย
ค่ะเปิดมานานหรือยังคะที่นี่
เปิดมาหนึ่งปีแล้วค่ะ
หนึ่งปีแล้วลูกค้าให้การตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ถือว่าดีนะคะ ถือว่าดีมาก
ค่ะถือว่าดีเลยตั้ง
ผลตอบรับโอเค เพราะว่าได้ทางอ่าลูกค้าทางข้าราชการคนทำวัยทำงานและนักศึกษาในซอยนี้นะคะ
<laughs> อืมทุกเพศทุกวัยเลยเปิดร้านตั้งแต่กี่โมงคะ
ทุกวัยใช่ค่ะ ร้านเปิดเข้ามาทานได้ตอนเจ็ดโมงค่ะเจ็ดโมง
เจ็ดโมงเช้า
ต้องค่ะ
ต้องบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือข้าวมันไก่นี่คือเป็นอาหารเช้าได้เลยนะคะ เปิดร้านเช้ามาก
เดี๋ยวขอแจ้งคุณกิ่งนิดนึงนะคะข้าวมันไก่เนี่ยจะจะทานได้เจ็ดโมงเช้าแต่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแปดโมงครึ่งเพราะว่ากว่าน้ำจะเข้าที่อะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เพราะที่ร้านถ้าน้ำยังไม่เข้าที่เราจะยังไม่ขายเพราะมันจะไม่อร่อย
ค่ะ เพื่อความครบสูตรของเราก็ต้องบอกเวลาแจ้งลูกค้านิดหนึ่งนะคะมาพูดถึงเมนูที่อยู่ตรงหน้าเลยค่ะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
คุณหงคะทีเด็ดของเราต้องบอกว่าทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ข้าวมันไก่ เอาเป็นว่าข้าวมันไก่ก่อนเลยแล้วกัน
ค่ะ
ข้าวมันไก่ของเราสูตรเด็ดของเราอยู่ที่ตรงไหนคะคุณหง
สูตรเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มและเนื้อไก่ค่ะ
น้ำจิ้มและเนื้อไก่มาที่น้ำจิ้มก่อนอ่ะ
น้ำจิ้มของร้านเราก็อย่างเดี๋ยว
อ่ะเปิดเปิดโชว์เปิดโชว์อ่ะเปิดโชว์
เปิดให้ดูนะคะ ขิงของเราก็จะร้านอื่นที่ที่ที่เห็นเห็นนะคะ
ค่ะ มาเดี๋ยวกินดูเองอ่ะ
ก็จะเป็นขิงจะอยู่ข้างนอกใช่ไหมคะแต่ของเราเนี่ยก็คือขิงขิงจะอยู่ข้างใน
อื ม ค่ะ
แล้ว มันจะไม่เผ็ดพริกมันจะไม่เผ็ดไม่คือถ้า น้ำจิ้มเนี่ยนะคะ
อืม
มันถ้าเราใส่พริกสดมากเกินไปมันจะเหม็นความเหม็นเขียวใช่ค่ะแต่ของเราจะไม่ค่อยมีไม่มี
ค่ะ เหม็นเขียวอ่า อืมนี่คือสูตรเด็ดของน้ำจิ้มคือคุณหงทำเองด้วย
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหเนี่ยทำสดใหม่ทุกวันทุกถ้วยแบบนี้
ถูกค่ะ
นี่คือสูตรเด็ดของเขาคือน้ำจิ้มนอก
เพราะว่าน้ำจิ้มเนี่ยถ้าเราค้างคืนพริกสดจะเห็นได้ชัดก็คือพริกเนี่ยค่ะมันจะออกดำๆใช่ไหมคะแต่ถ้าคุณเปิดมาเนี่ยเมนูของที่ร้านเราคุณจะเห็นไอ้พริกจะสดจะลอยน่าทาน
อืม อืม ค่ะ มันจะไม่ได้อรรถรสละถ้าเป็นแบบค้างคืนแบบนั้นไปนะคะนี่คือความสดใหม่ของน้ำจิ้มนะคะนอกจากน้ำจิ้มแล้วมาดูความสดใหม่ของเนื้อไก่ของเราด้วย
ใช่ค่ะใช่ ไก่จะนุ่มค่ะ
ค่ะอันอันนี้เป็นเป็นไก่นึ่ง
จะไม่แห้งนะคะ ค่ะ
เนื้อจะนุ่มไม่แห้งนะคะเป็นชุ่มๆแบบนี้เลยใช่ไหมคะตัวเนื้อไก่ตื่นตั้งแต่ตีไหนมาทำเนื้อไก่เนี่ย
ค่ะ ตีห้าค่ะ
ตี <laughs> ทำเองด้วยไหมคะ
ถูกค่ะทุกอย่างทุกเมนูนี้คือเราจะจะเป็นคน
อื ม
คือจะเป็นคนตัดสินใจทุกอย่างเลยว่าพร้อมออกเปิดขายหรือยังหรือถ้ายังไม่พร้อมก็จะบอกให้ปิดเมนูนั้นก่อน
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็เรียนแจ้งคุณกิ่งนิดนึงว่าข้าวของเราเนี่ยจะจะดีตรงว่าคุณสามารถเอาเก็บไว้ทานถึงสี่โมงเย็นได้โดยที่ข้าวจะไม่ขึ้นแบบคล้ายๆจะแฉะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่มีเม็ดของมันเลย
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือข้าวมันไก่ที่อยู่ในหม้อหุงของเรานี่แหละ
ถูกต้อง
แบบสูตรพิเศษของเราเลยใช่ไหมคะคือเก็บไว้ทานในช่วงเย็นได้เลยโอ้โห
ใช่ ค่ะ เพราะว่าโดยมากเนี่ยลูกค้าที่มาซื้อไปทานก็ถ้าช่วงเปิดเทอมลูกค้าจะชอบซื้อไปฝากไปเอาไว้ให้ลูกทานแต่มื้อเย็นเขาก็จะบอกกันเลยว่าเอาซื้อข้าวไปเก็บแล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นน้ำมันจะอ่าจะไม่แฉะอะไรเงี้ย
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ มันมันยังคงความอร่อยอยู่
ใช่ข้าวยังเป็นเม็ดอยู่
นี่คือข้าวมันไก่แบบนึ่งส่วนใครที่ชอบกรุบกรุบกรอบกรอบเป็นข้าวมันไก่แบบทอดบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างคะข้าวมันไก่ทอดของเรา
กรอบนอกนุ่มในค่ะ
ค่ะกรอบนอกนุ่มในเด็กๆต้องชอบแน่เลย
ค่ะเป็นเมนูที่หมดเร็วกว่าคนอื่น
นี่เลย เป็นเมนูที่หมดเร็วกว่าคนอื่นและที่สำคัญกิ่งเคยมาทานที่ร้านนี้นะคะคุณผู้ชมบอกเลยว่าเขาให้เยอะมากไม่รู้จะให้เยอะไปไหน
อารมณ์แบบว่าหนึ่งก็ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เนาะหนึ่งและสองคืออยากให้นักเรียนที่มาทานเนี่ยได้อารมณ์ของโรงอาหาร
ค่ะ อืม ค่ะ
คือจ่ายนิดเดียวแต่ฉันอิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะคือให้เยอะจริงๆนะคะคุณผู้ชมไม่เฉพาะวันที่เรามาถ่ายรายการ คือเราเคยลองมาทานร้านนี้แล้ว แล้วติดใจในรสชาติของข้าวมันไก่ แล้วก็คือความให้เยอะของเจ้าของร้านที่เห็นได้ก่อนมาถ่ายรายการเลยก็คือติดใจเลยติดต่อขอมาถ่ายรายการเลยโอ้โหทำไมร้านเขาให้แบบ
ขอบคุณมากค่ะ
ให้เยอะด้วยนะคะ นอกจากข้าวมันไก่แล้วก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรเด็ดของเราค่ะ คุณหง
อ่าก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรเด็ดอยู่ที่พริกค่ะพริกความความจัดจ้านของพริก
พริก ความจัดจ้านของพริกของน้ำซุปของเรานี่แหละ
ใช่ค่ะ
สังเกตเห็นเมื่อกี้เป็นพริกสีดำๆ
ใช่ค่ะพริกของเราใช้พริกกะเหรี่ยงพริกทางเหนือค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นพริกกะเหรี่ยงอะคะคุณหง
มันจะเป็นเหมือนกับว่ามันมันมันคู่กันเลยค่ะค่ะมันมันจะคู่กันเลยแล้วพริกเนี้ยไม่สามารถเอาไปทำลาบไม่สามารถไปใส่ราดหน้าได้ก็คือว่า
อืม อืม
มันจะใช้ได้กับก๋วยเตี๋ยวตัวนี้เลยรสชาติตรงนี้เลยแล้วมันจะหอมค่ะคืออารมณ์ของเขาคือพอใส่ใส่พริกลงไปเนี่ยน้ำก๋วยเตี๋ยวก็จะหอมขึ้น
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นอารมณ์ของเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเกิดมาคู่กันมากกว่า
เขาเกิดมาคู่กันมากกว่า
<laughs> ใช้คำนี้เลยดีกว่า
เขาเกิดมาคู่กันกับก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะสำหรับพริกป่นเป็นพริกกะเหรี่ยงนั่นเองคือแค่เติมพริกก็คืออร่อยเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชิมคือน้ำซุปคืออร่อยเลยนะคะ นอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือของเราก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเรือแบบเส้นเล็ก เส้นใหญ่
เส้นเล็กเส้นเล็กเส้นหมี่วุ้นเส้นบะหมี่ค่ะ
เส้นอะไรยังบ้าง อืมแล้วเครื่องคะที่เติมลงมานี้เป็นอะไรยังไงบ้าง
นี่ค่ะ ไม่
เป็นเนื้อสด
ม
เป็นหมูหรือว่ายังไงคะ
ีหมูลูกชิ้นตับค่ะ
ค่ะ มีหมูลูกชิ้นตับนะคะ
ค่ะ
มาเป็นถ้วยใหญ่ ๆ แบบนี้ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่
สิบห้าบาทค่ะ
สิบห้าบาท
ค่ะแต่ถ้าชามที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยจะอยู่ที่สามสิบแต่ชามเล็กอย่างเงี้ยจะอยู่ที่สิบห้าบาท
อุ๊ยราคาน่ารักมาก ค่ะ โอ้โห สิบห้าบาทเกินราคาค่ะ คุณผู้ชมต้องแวะมาแล้วนะคะ ไม่แวะไม่ได้ นอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วเห็นที่บอกว่าที่ร้านของเราก็ยังมีท็อปปิ้งด้วย
ค่ะก็จะมี
จะมีอะไรบ้าง
ผักลวกลูกชิ้นลวกลวกรวมตับลวกแล้วก็หมูลวกค่ะ
สั่งได้
สามสิบบาทเท่านั้นค่ะ
สามสิบบาทถ้วยใหญ่ๆนะคุณผู้ชมรับรองว่ามาที่นี่อิ่มจนจุกเลยล่ะค่ะ ราคาก็น่ารักด้วยนะคะ เปิดปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะคุณหง
จะเจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นค่ะ
สี่โมงเย็นนี้ก็คือปิดแล้วหมดละ
ค่ะแต่ถ้าลูกค้ามาไม่ไม่คือถ้าลูกค้ามาเรื่อยๆจะลากยาวไม่เกินห้าโมงจะอยู่ที่สี่โมงครึ่งแต่ถ้าหมดก็คือปิดเลย
ค่ะ เปิดปิดทุกวันไหมคะ
อ่าหยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ
หยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ มีบริการส่งอะไรยังไงบ้างสำหรับลูกค้าที่แบบเอ้ยอยากทานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เราจะมี Grab Food แล้วก็
ค่ะ
ไลน์ แมน ค่ะ
ค่ะ ออนไลน์ได้เลย
ออนไลน์ค่ะ
ค่ะ หรือว่าอยากจะโทรมาสั่งก่อนนะคะ ได้ที่เบอร์อะไรคะคุณหง
ศูนย์แปดสอง แปดแปดสี่ สองหนึ่งสามเก้าค่ะ
ค่ะ ท้ายนี้คุณหงมีอะไรอยากจะชวนเชิญคุณผู้ชมที่รับชมรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ด ให้แวะมากินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆ ข้าวมันไก่อร่อยๆ ที่ร้านของเราหน่อยค่
ก็ฝากร้านด้วยนะคะ เมนูที่ร้านจะมีข้าวมันไก่ เริ่มต้นที่ สามสิบ บาทนะคะ พิเศษ สามสิบห้า ก๋วยเตี๋ยวจะเริ่มต้นที่ สิบห้า พิเศษ สามสิบ นะคะ กลับบ้านจะมีราคาเดียวคือ สี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ร้านของเราจะตั้งอยู่หลังปั๊มน้ำมันปตทซอยบ่อนไก่นะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมกับอีกหนึ่งร้านเด็ดๆนะคะ ที่เราพาคุณผู้ชมมาวับร้านดีร้านเด็ดในจังหวัดอุบลราชธานีคุณผู้ชมถ้ารับชมรายการอยู่หิวนะคะ อยากจะ ทานอาหารอร่อยๆอยากจะกินข้าวมันไก่อร่อยๆหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดแวะมาได้ค่ะ ที่เฮียจือข้าวมันไก่รสเด็ดอยู่ที่นี่เลยค่ะ ปากซอยสุขาอุปถัมภ์หาไม่ยากเลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณหงมากๆเลยนะคะที่ได้มาแนะนำในส่วนของเมนูเด็ดๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กับรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดให้เราได้ชิมกันในวันนี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะเวลาของรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดหมดลงแล้วสัปดาห์หน้ากิ่งจะพาคุณผู้ชม ไปวาร์ปร้านดีร้านเด็ดในจังหวัดอุบลราชธานีที่ไหนติดตามกันได้นะคะ วันนี้เราสองคนลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย